พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ครับ ถ้าเราทำได้นะครับ ถ้าเราทำได้โอเค เราไม่ต้องพึ่งพาตลาดจนเกินไป นะเพราะนั้น
บอกตัวเองว่ารักเธอ
ตัวอย่างที่ดีก็คือตรงนี้ครับเป็นจุดเรียนรู้จุดหนึ่ง
รักเธอ บอกตัวเองอยู่ทุกวัน
ที่เปิดโอกาสให้ น้องๆนักศึกษา
วันละครั้ง
ทุกสถานที่ที่ได้มาดู
บอกตัวเองว่ารักเธอจริงจัง
ครับอาจจะกระตนกระแตนไปนิดหนึ่งเพราะ
มากมายนักหนา หากว่าลองจะนับดาวที่ลอยอยู่ ยังไม่พอขนานา บอกเลยว่ารักเธอมากกว่าไม่รู้เท่าไหร บอกกับเธอว่ารักเธอรักเธอบอกกับเธออยู่ทุกวันวันละหน บอกกับเธอว่ารักเธอไปจนตราบชั่วดินฟ้า ให้เอาคำสักล้านคำที่ซึ้งใจ เป็นถ้อยคำพูดจา ก็ยังจะรักเธอมากกว่าไม่รู้เท่าไหร ไม่รู้จะอ้างอิงสิ่งไหนดี พอจะมีบ้างไหม ให้เธอเข้าใจ ว่ารักเธอได้อย่างนั้น